วันนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิสาทองคมนตรีรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปยังโรงพยาบาลพุทธโสธรซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาด หกร้อยห้าสิบ เตียงให้บริการรักษาพยาบาลแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราและอำเภอรอยต่อของจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดสมุทรปราการเพื่อติดตามการดำเนินงานของโรงพยาบาลแม่ข่ายในการรับผู้ต้องขังป่วยมารักษาต่อ โดยมีห้องสำหรับรักษาผู้ต้องขังป่วยแยกจากผู้ป่วยทั่วไปเพื่อเป็นการพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและด้านความปลอดภัย จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปติดตามการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ณเรือนจำกลางฉะเชิงเทราอำเภอเมืองฉะเชิงเทรามีผู้ต้องขังชายและหญิงรวมจำนวน สองพันสองร้อยห้าสิบสาม คน มีพยาบาลวิชาชีพ สาม คน และมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ผู้ต้องขังสามารถเข้าถึงสิทธิหลักประกันสุขภาพได้รับการขึ้นทะเบียนตรงหน่วยบริการร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหก ภายในเรือนจำมีการจัดห้องเพื่อแยกกักเฝ้าระวังโรคติดต่อและโรคระบาดในเรือนจำแรกเข้าจำนวน สิบหก ห้อง มีห้องความดันลบ สอง ห้อง และมีการคัดกรองผู้ต้องขังในโรคที่ต้องเฝ้าระวัง คือวัณโรค เอช ไอ วี ซิฟิลิส และไวรัสตับอักเสบซี มีแพทย์เข้าตรวจรักษาในเรือนจำ หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีการให้บริการทันตกรรม ห้า ครั้งต่อเดือน มีบริการให้คำปรึกษาทางไกลผ่านระบบ telemedicine และมีระบบส่งต่อฉุกเฉินที่รวดเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านสุขภาพจิต มีการคัดกรองสุขภาพจิตในผู้ต้องขังแรกรับร้อยละ หนึ่งร้อย มีการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัวเมื่อพ้นโทษ พร้อมทั้งติดตามภายหลังปล่อยตัวคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกและอบรมเฉพาะทางด้านกีฬา มีเยาวชนในความดูแลจำนวน สามสิบหก คน ส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์และยาเสพติด การดำเนินงานมีการประเมินสุขภาพตามแบบสภาวะสุขภาพแบบองค์รวมเด็กและเยาวชน คัดกรองและจำแนกการใช้ยาเสพติด รวมถึงวางแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูรายบุคคล มีการตรวจปัสสาวะเดือนละหนึ่งครั้ง ตรวจหาค่าคาร์บอนมอนอกไซด์เดือนละสองครั้ง ตรวจหาสารเสพติดในเส้นผม ตามระยะเวลาที่กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกำหนด ตรวจสุขภาพปีละสองครั้ง หากพบว่ามีอาการป่วย จะส่งต่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลบ้านบึง ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย ส่วนกรณีมีปัญหาด้านสุขภาพจิตและจิตเวช ประสานกับโรงพยาบาลชลบุรี ปัญหาด้านสุขภาพที่พบส่วนใหญ่คือโรคผิวหนัง โรคระบบทางเดินหายใจ และปวดกล้ามเนื้อ จากนั้นเดินทางไปยังสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดชลบุรี มีเยาวชนในความดูแลจำนวน หกสิบสี่ คน ส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ และการผิดวินัยจราจร ปัญหาด้านสุขภาพที่พบคือโรคผิวหนัง โรคระบบทางเดินหายใจ และอนามัยช่องปาก ซึ่งมีแพทย์จากโรงพยาบาลแม่ข่ายเข้าตรวจร่างกายเดือนละหนึ่งครั้ง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่รวมทั้งเด็กและเยาวชนได้รับการฝึกอบรมการปฐมพยาบาล ซี พี อาร์ และการใช้เครื่อง เอ อี ดี และมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอ่างเวียน โรงพยาบาลบ้านบึง และโรงพยาบาลชลบุรี เป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย